Blockchain จะมีข้อดีก็คือมี Smart Contract นะครับ เปรียบเสมือนเราเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วรันเป็น Serverless Application รันอยู่บน Blockchain ในองค์กรเริ่มมีความเข้าใจเทคโนโลยี Blockchain มากขึ้นนะครับก็จะเอามาประยุกต์ใช้ในบริษัทในเรื่องของ
ค่ะ
Digital Supply Chain เป็นต้นนะครับ ในเรื่องของ Logistics นะครับ ในการทำ Track and Trace นะครับ
อ๋อซึ่งอันนี้คือยุคปัจจุบันแล้วเนาะ
ครับรวม
4.0
4.0 นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ Digital Asset นะครับ ในการเอาสินทรัพย์ต่างๆ
อ๋อ
มาแปลงเป็น Digital Asset นะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow. สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday นะครับวันนี้คุณอยู่กับผมแม็กรุ่งนิจเจริญสุภกุลและคุณบิวปรารถนาทรัพย์ประดิษฐ์ครับ
แขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะคุณจ๊อบค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณจ๊อบแนะนำตัวให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชาคริต อิ้มพัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อจ๊อบนะครับ ปัจจุบันเป็น Head of Platform Engineering ที่ Ascendbit Company นะครับ ซึ่งบริษัทของเรามีภารกิจที่จะทำ Blockchain สำหรับ Enterprise นะครับ ซึ่งเราจะโฟกัสในด้านของ Digital Loyalty แล้วก็ Digital Supply Chain ครับผม
ครับคุณจ๊อบครับถ้าพูดถึงเรื่อง Blockchain เนี่ยจริงๆเราก็เคยคุยเรื่องนี้มาพักสักพักแล้วแต่น่าจะผ่านมาตั้งนานแล้วทีนี้อยากจะให้คุณจ๊อบช่วยรีวิวให้ฟังก่อนครับว่า Blockchain ที่ว่าเนี่ยเรากำลังพูดถึงอะไรกันอยู่ครับ
ครับผมจริงๆแล้ว Blockchain ก็คือเทคโนโลยีใหม่นะครับที่เอามาใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับเป็นการเก็บข้อมูลเป็น Database แบบกระจาย แล้วก็เก็บข้อมูลแบบไร้ศูนย์กลางนะครับเหมือนเป็น Database ที่เก็บชุดข้อมูลแบบเป็นทอดๆนะครับเอาข้อมูลเก็บในดิจิตอลนะครับเอามาเข้ารหัส
อือหือ
นะครับแล้วก็เก็บต่อๆกัน แล้วก็มีสำเนากระจายไปยังทุกๆ node แล้วก็ Blockchain จะมีข้อดีก็คือมี Smart Contract นะครับเปรียบเสมือนเราเขียนโปรแกรมนะครับแล้วรันเป็น Serverless Application รันอยู่บน Blockchain นะครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเปลี่ยนจากรูปแบบเก่าที่เหมือนแบบไปเก็บรวมศูนย์ Data Center อะไรเงี้ยเป็นแบบกระจาย node ตามที่ต่างๆอ๋อครับ
ใช่ครับผม
แล้วมองเรื่องความปลอดภัยก็ดูน่าจะมีความปลอดภัยมากกว่าหรือเปล่านะ
ครับผม
อ๋อ
ก็คือถ้าเกิดจะมีใครจะปลอมแปลงข้อมูลก็ทำได้ยาก เพราะว่าจะต้อง เปลี่ยนแปลงข้อมูลพร้อมกันทุกๆ node พร้อมกันทีเดียวนะครับถ้ามีกระจายอยู่ทั้งโลกเนี่ยก็ใช้
อ๋อ
compute power สูงมากนะครับ
อืมโอเคถ้างี้ถามถึงเรื่อง evaluation หรือพัฒนาการของเทคโนโลยี Blockchain ที่มาที่ไปมันเริ่มต้นมาจากอะไรถึงกลายเป็นเทคโนโลยีตัวนี้คะ
ครับคือจริงๆแล้ว Blockchain เนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ปี 1991 นะครับ แต่ว่าถูกทำให้รู้จักโดย ซาโตชินะครับ สร้าง Bitcoin ขึ้นมาในปี 2008 ในช่วงซับไพรม์นะครับ เกิดเป็น Blockchain 1.0 เรียกว่า Digital Currency นะครับ
อืม
แล้วต่อมาเนี่ย Vitalik ครับเขาก็มองเห็นประโยชน์ของ Blockchain แต่ว่า มันควรจะเสริมด้วย Smart Contract นะครับ Smart Contract ก็เปรียบเสมือนแอปพลิเคชันรันบน Serverless แล้วก็รันบน Blockchain ที่เป็น Decentralized
อือหือ
Network นะครับ แล้วก็ deploy Smart Contract อยู่บนนั้น แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องของ การประยุกต์ใช้มากขึ้น เช่นเรื่องของการโอนเงินระหว่างประเทศนะครับ ถ้าเปรียบแล้วยุคแรกเนี่ย Bitcoin เป็นเหมือน digital gold นะครับ
อืม
ก็คือมันมี value ของมัน แต่ว่า Ethereum เนี่ยจะมี Smart Contract ทำให้เกิด Utility ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปรียบเสมือน Ethereum เป็น Digital Steel นะครับ เราอาจจะไม่ได้เอาทองไปสร้างเมืองเนาะ แต่จะเอาเหล็กเนี่ยไปสร้างเมืองต่อ ทำให้เกิดการใช้งาน แพร่หลายนะครับ ถัดมาก็คือเป็นช่วง Blockchain 3.0 นะครับ จะเป็น Digital Society นะครับ ก็จะมีการพัฒนา Decentralized Application เรียกสั้นๆว่า DApp นะครับ
อือหือ
ซึ่ง DApp เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ NFT เข้ามาประยุกต์นะครับ เช่นระบบ GameFi หรือว่า Metaverse นะครับ
อือหือ
พอมาถึงในยุคของ Blockchain 4.0 ก็คือ Digital Industry นะครับ ในองค์กรเริ่มมีความเข้าใจเทคโนโลยี Blockchain มากขึ้นนะครับก็จะเอามาประยุกต์ใช้ในบริษัทนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของ Digital Supply Chain เป็นต้นนะครับ ในเรื่องของ Logistics นะครับ ในการทำ Track and Trace นะครับ
อ๋อซึ่งอันนี้คือยุคปัจจุบันแล้วเนาะ
ครับ รวม
4.0
4.0 นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ Digital Asset นะครับ ในการเอาสินทรัพย์ต่างๆ
อ๋อ
มาแปลงเป็น Digital Asset นะครับ
จริงๆเมื่อกี้นี้ผมว่า มันมีเทอมที่ค่อนข้างจะขณะผมเองอยู่รู้จัก Blockchain มาสักพักผมเองยังงงๆเลยบางทีมีทั้ง coin มีทั้งโทเค็นแล้วก็มี
ครับ
NFT ด้วย
ครับ
ที่3อย่างนี้มันแตกต่างกันยังไงครับคุณจ๊อบ
ครับ หลักๆ coin เนี่ยก็คือเป็นตัวกลางที่ใช้เก็บพวก value นะครับ
อืม
จริงๆ coin ก็คือมาจากfungible token นะครับ
อ
ครับ
ก็คือมูลค่าของแต่ละเหรียญมันจะเท่าๆกันนะครับ
ืม
ส่วนโทเค็นก็คือจะเป็นการแปลงข้อมูลดิจิทัลต่างๆ ให้มันอยู่ในรูปแบบโทเค็นนั่นเอง เช่น investment token นะครับ หรือว่า เหรียญที่ใช้ในการลงทุนนะครับ
อืม
ส่วน NFT เนี่ยเรียกว่า non fungible token นะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่มีอันเดียวนะครับ มีคุณสมบัติเฉพาะนะครับ อาจจะเอามาใช้ในเรื่องของพวกรูปภาพหรือว่า digital content ต่างๆนะครับ
อืม
ซึ่ง NFT ก็มีการประยุกต์ใช้แพร่หลายนะครับ แล้วก็มีการเติมคุณสมบัติ ของNFT อยู่เรื่อยๆนะครับล่าสุดก็สามารถเก็บเป็นกระเป๋าได้ด้วยเป็น wallet ได้ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะถ้าอย่างนั้นจริงวันนี้เรามีศัพท์เยอะมากเรามีทั้งเรื่องของ coin มี token NFT มีคำนึงเมื่อกี้เห็นพูด
โทเค็น NFT
Blockchain 3.0เลยนึกถึงเว็บ 3.0 ขึ้นมาค่ะเว็บ
ครับ
3.0 มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี Blockchain อย่างไรคะ
ครับจริงๆเว็บ 3.0 มัน เรียกให้ว่ามันเป็น business model ใหม่นะครับของการใช้อินเทอร์เน็ตโดยการที่เราให้สิทธิ์ความเป็นเจ้าของกลับไป
อือฮะ
ยัง user นะครับเวลาเราสร้างคอนเทนต์นะครับเวลาเราโพสต์ข้อมูลต่างๆนะครับโพสต์รูปโพสต์วิดีโอต่างๆเนี่ย เราสามารถเป็นเจ้าของได้ไม่ใช่แค่เจ้าของแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็เป็น
อืม
business model ในการสร้างให้เพิ่ม engagement กับ user นะครับ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าไม่ใช่แบบทุกวันนี้แล้วที่บิวเล่นแล้วบิวก็ต้องไปเสียเวลาดูโฆษณาอันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบอีกแบบหนึ่งเลยบนเว็บ 3.0 เนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ถ้าเกิดเขามีโฆษณาแล้วเรามี participate กับโฆษณาเนี่ยเราก็ควรที่จะมีการส่วนแบ่งกันนะครับ
อ๋อฉันต้องได้ตังค์สิอย่างเงี้ยคือเราดูโฆษณาเขาเราได้ตังค์อ๋อ
อาจจะแจกเป็นเหรียญอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้
อืม
หลายๆแพลตฟอร์มก็เริ่มมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
สังเกตง่ายๆว่าเว็บไหนที่ ใช้เทคโนโลยีเว็บ 3.0 เนี่ยตรงเบราว์เซอร์จะมี extension จะ pop up มาแล้วก็ให้เราคลิกเพื่อ connect กับ wallet ส่วนตัวของเรา
อ๋
อืมอืม
นะครับ
อค่ะ
เราพูดถึง Blockchain เนี่ย Blockchain มันมีกี่ประเภทครับแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีเริ่มมีการนำเอา Blockchain มาใช้ในองค์กรบ้างแล้วหรือยังครับ
ครับผม Blockchain เนี่ยหลักๆเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับก็คือแบบ permission blockchain แล้วก็ permissionless นะครับในยุคแรกก็จะเน้นเป็น permissionless blockchain นั่นหมายความว่าใครจะเข้าไปรัน blockchain node ก็ได้เข้าไป mining เข้าไปขุดคอยนะครับ แต่พอมัน open เกินไปเนี่ยก็เริ่มมี permission blockchain นะครับจะมีต้องขออนุญาตก่อนที่จะเข้าไปรันโหนดได้นะครับ
อือฮึ
ส่วน permission กับ permissionless เนี่ยมันจะเป็น2โดเมนใหญ่ๆนะครับข้างในก็จะแบ่ง เรื่องของการใช้งานนะครับเป็น public blockchain กับ private blockchain นะครับอย่างที่เราใช้ cryptocurrency ส่วนใหญ่จะเป็น permissionless นะครับก็คือเป็น public เลย ใครเข้าไปใช้ก็ได้นะครับแล้วก็จ่ายเป็นค่า gas fee ไปนะครับแต่ถ้าเป็น private blockchain ส่วนใหญ่จะเอามา implement กับข้อมูลที่ต้องการความปลอดภัยสูงเช่นเรามีสมาคมต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะจัดตั้งเป็น consortium network นะครับ consortium blockchain นะครับเฉพาะคนที่มีอนุญาตเท่านั้นที่ เข้าไปใช้งานเข้าไปแชร์ข้อมูลนะครับแล้วก็ต้องมีสิทธิ์เข้าไปเพื่ออ่านข้อมูลเช่นกันนะครับ ซึ่งถัดมาล่าสุดก็จะมีเป็นแบบไฮบริดนะครับ เป็น Public Permission Blockchain ก็คือคนที่จะรัน Blockchain Node เนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตนะครับ เป็นบริษัทใหญ่ๆสามารถดูแล
อืม
Security ได้นะครับ แต่ผู้ใช้งานก็คือเป็นใครก็ได้นะครับที่ไปใช้ Blockchain
อืม อืมค่ะถัดมาอยากถามเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี Stack ของการ implement blockchain ค่ะในองค์กรเนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไร
ครับผมเวลาเราเอา Blockchain มาประยุกต์ใช้นะครับ มันก็จะมีทั้งรูปแบบของ Commercial นะครับ แล้วก็มีเป็น Open Source นะครับ ซึ่งผมอยากจะแนะนำที่เป็น Open Source Blockchain นะครับ ก็จะมี Foundation ที่เป็น Linux Foundation นะครับเขาก็จะมีโปรเจกต์ใน Greenhouse Project ของที่ชื่อว่า Hyperledger นะครับ ใน Hyperledger เนี่ยก็จะมีซอฟต์แวร์หลาย ๆ ตัวที่เกี่ยวข้องกับ Blockchain ทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
เริ่มจาก Hyperledger Fabric นะครับก็อันนี้ก็เอามาใช้
อืม
หลากหลายในเรื่องของ Supply Chain นะครับ แล้วก็ ส่วนที่ รองรับหรือ compatible กับ Blockchain Public อย่าง Ethereum เนี่ย ก็จะใน Enterprise จะใช้เป็น Quorum นะครับ Quorum กับ Hyperledger Besu ก็จะเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติเรื่องของ Data Privacy เข้ามานะครับ
อืม
Blockchain เนี่ยจริงๆมันก็เป็น Data Storage นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ Database นั่นเองนะครับ จริงๆมันจะอยู่ layer เป็น Data Storage นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันเนี่ย ปกติเราจะมี app layer ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนจะมี Database App Server นะครับ แล้วก็ Web Tier นะครับ
อืม
เป็น Three Tier Architecture แต่บน
ครับ
Blockchain เนี่ยก็คือเราเก็บข้อมูลบน Blockchain และแอปพลิเคชันของเราก็รันอยู่ใน Blockchain นั่นแหละ
อืม
นะครับรันเหมือน Serverless แล้ว Front End ก็เป็นเหมือน UI มีแค่อาจจะมีแค่ Wallet ก็ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้น เทคโนโลยีแนวโน้มที่คนใช้เยอะนะครับ ก็จะเป็น Golang นะครับ แล้วก็เป็น TypeScript นะครับ ถ้าเป็นยุคหลังๆเนี่ยจะใช้ Rust Language เยอะ เพราะว่า performance ดีนะครับ เร็วแล้วก็กิน resource น้อยนะครับ
อืม
ทีนี้คุณจอบพูด mention ตอนต้นๆเรื่องของคริปโตเคอเรนซีผมว่าคนฟังน่าสนใจแน่นอน
ครับ
ดอยซะเยอะนะ
<laughs>
คริปโตเคอเรนซีที่เราได้ยินกันบ่อยแล้วเนี่ยมันมี
ครับ
use case อะไรหรือว่าที่น่าสนใจหรือว่ามีอะไรนอกเหนือจากการซื้อขายกันแลกเปลี่ยนกันบ้างไหมครับ
นอกจากคริปโตเคอเรนซีเนี่ยในองค์กรเนี่ยก็ค่อนข้างระวังเรื่องของ digital asset แล้วก็เรื่องของการเข้าไปยุ่งกับคริปโตเคอเรนซีนะครับมันเกี่ยวข้องกับ regulation ต่างๆด้วยนะครับ ในบริษัททั่วไปก็เลยจะเอามาประยุกต์ใช้อะไรก็ตามที่ไม่แตะต้องกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ
อืม
เช่น Digital Supply Chain นะครับ
อืม
ในบริษัทใหญ่ๆเนี่ยโดยเฉพาะในยุคนี้ที่มีเรื่องของคาร์บอนนะครับเรื่องลดโลกร้อนเนี่ย ก็จะเอา Blockchain เนี่ยมาเป็นตัวเก็บข้อมูลว่าเก็บข้อมูลการใช้คาร์บอน
อ๋อทำได้ด้วยเหรอเนี่ย
มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็มาเก็บลงบน Blockchain
อืม
ซึ่ง พวก Green Finance นะครับต่อไปบริษัททางการเงินเนี่ยเขาก็จะดูว่าบริษัทไหนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมบ้างนะครับก็จะต้องมีการตรวจสอบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับการใช้แบบเดิมก็จะต้องใช้กระดาษเยอะนะครับในการมีเอกสารในการตรวจสอบพอใช้ Blockchain เนี่ยเราก็ตรวจสอบบน Blockchain ได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านตัวกลางทั้งหลายนะครับก็จะช่วยประหยัดค่าโลจิสติกไปได้เยอะนะครับ แล้วก็ Blockchain เนี่ยก็เอามาใช้ในการ ด้านการตลาดนะครับโดยเฉพาะเรื่อง Digital Loyalty นะครับ ซึ่งยกตัวอย่างอย่างของ Starbucks นะครับก็มีการเอา NFT เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ Loyalty Point นะครับถ้าสังเกตดูคุณสมบัติของ Loyalty Point เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ Cryptocurrency นั่นแหละนะครับ
อืม
มันก็คือเป็น Utility Token นะครับ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็น point ของอย่าง 7-Eleven ก็มี 7 Stamp ใช่ไหมครับหรือว่าห้างร้านต่างๆก็จะมี point ต่างๆเราก็สามารถเอามา convert บน Blockchain ได้นะครับถ้าไม่ได้ใช้เทคโนโลยี Blockchain แสดงว่าบริษัท A กับบริษัท B เนี่ยต้องทำ แบบ API integration กันนะครับหรือทำ file transfer เพื่อ แลกเปลี่ยน exchange loyalty point นะครับ
อืม
ถ้าบริษัท A B C ต้องการแลกเปลี่ยนกันก็ต้องทำ API มา integrate กันสมมุติว่าถ้ามีสัก 20 บริษัทต้องมา integrate กันโหต้อง
API กระจุย
กระจุยกระจายนะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่พอเราเปลี่ยนมาใช้ loyalty point บน Blockchain เนี่ยเท่ากับแต่ละบริษัททำ integration แค่หนึ่งนะครับก็คือมา integrate กับ Blockchain ที่เหลือก็เอา
อืม
smart contract มาเป็นตัว exchange นะครับทำการ swap loyalty point ได้นะครับ แล้วคุณสมบัติของ smart contract เนี่ยก็ทำให้เราเอาเล่นกับ loyalty point ได้โดยการเรา เพิ่ม rule เรื่องของ gamification เข้าไปนะครับเพิ่ม engagement เวลาเรามีแคมเปญต่างๆนะครับเราล็อกอินนะครับเราจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็สามารถ เห็นการเปลี่ยนแปลงได้บน Blockchain เลยนะครับ
อื
ผมขอถามเจาะสักอันหนึ่งได้ไหมฮะ
ม
ครับ
ก็คืออย่างยกอย่างเมื่อกี้เนี่ยตัว loyalty platform ถ้าเกิดเปลี่ยนมาเป็น
ครับ
Blockchain เนี่ยโอเคแหละ20บริษัทไม่ต้องคุยกันเองเนาะคุยกับ
อืม อืม
network อย่างเดียวคือเขาอยากเก็บข้อมูลแล้วก็เก็บไป
ครับ
มันต่างอะไรกับสมมุติ20บริษัทตั้งมันมีคนสักคนหนึ่งเป็นตัวกลางตั้ง API ขึ้นมาทุกคนก็ต่อเชื่อมกับ API ตรงกลางเหมือนกัน มันต่างกันยังไงครับท่านนี้
ครับ ทำอย่างนั้นก็ได้เช่นกันนะครับแต่ ต้องบอกว่าเขาก็จะต้องสร้างมาตรฐานขึ้นมาใหม่เพื่อให้บริษัทอื่นๆยอมรับนะครับ
อืม
แต่โดยที่ Blockchain เนี่ยมีมาตรฐาน ERC20 Standard ที่รองรับอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็มีการประยุกต์ใช้กับ Loyalty Point กับพวก Utility Token ต่างๆนะครับ
อ๋อคือไม่ต้องมาสร้างความน่าเชื่อ
ไม่ต้องไป reinvent the wheel
ถือใหม่อืม
ใช่ครับผม ซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยในบริษัทตอนนี้ ก็สร้าง Blockchain network กันหมดแล้วบริษัทใหญ่ๆนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยจาก Blockchain network ของเขาก็จะต้องขยายนะครับเชื่อมต่อกับ network อื่นนะครับเราจะเรียกว่าการ
อือหือ
bridge network นะครับ
อืมอืม
เช่นสมมติถ้าเกิดมี
อืม
Blockchain ของเราในเครือบริษัทของเรา แล้วอยากจะ เอา NFT นะครับหรือเอา loyalty point ของเราไปเทรดต่อ เราก็สามารถ bridge ไป network อื่นได้นะครับ
อืม
อยากถามแนวโน้มของการนำเทคโนโลยี Blockchain มาใช้นิดนึงค่ะว่ามันน่าจะมีอะไรบ้าง
ครับผมคือ แนวโน้มการใช้ Blockchain เนี่ยผมมองว่าเรื่องของ Digital Identity นะครับก็จะมีการ
อือฮึ
adopt ใช้งานกันมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของ DID Decentralized Identity นะครับอย่างยกตัวอย่างในบ้านเราที่ใช้เยอะก็เรื่องของ NDID นะครับ
อ๋อวิวเห็นเหมือนในพวกแอปธนาคารมันมีให้ยืนยันตัวตนไหม
ใช่ครับ
อ่า
หลังบ้านเขาก็จะใช้เทคโนโลยี Blockchain เนี่ยแหละใช้ Tendermint นะครับในการยืนยันตัวตนนะครับ
อือฮะ
แล้วก็เรื่องของ
อืม
CBDC นะครับ CBDC ก็เป็นเทคโนโลยีที่ธนาคารกลางของทุกประเทศเนี่ย ต้องการที่จะออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงนะครับ เช่นเดียวกับคริปโตเคอเรนซีในตลาด Decentralized นะครับ CBDC หรือ Central Bank Digital Currency เนี่ย ก็เปรียบเสมือนเอา currency ของในแต่ละประเทศนะครับที่มีการ regulate นะครับมีความปลอดภัย แล้วก็ดูแลผ่านทางรัฐบาลของแต่ละประเทศนะครับเขาก็จะจับมือกันกับธนาคารในประเทศนั้นๆนะครับสร้าง CBDC ขึ้นมาเป็นดิจิตอลบาทดิจิตอลหยวน ดิจิตอลดอลลาร์อะไรเงี้ยนะครับแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็จะมา bridge หากันระหว่างประเทศนะครับ
อื
อันนี้ในประเทศไทยเราก็ค่อนข้าง
ม
active ในเรื่องนี้นะครับ
ทำแล้วทำเสร็จยัง <laughs> ทำอยู่
ก็ อยู่กำลังอยู่ใน sandbox นะครับ
อ๋อ โอเค
ครับ
Sandbox ไปเรื่อยๆ
โอเค
ครับ
<laughs> ครับเรียกว่าวันนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นการกลับมาอัปเดตความรู้ทางด้าน Blockchain กันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ว่าจริงๆเทคโนโลยีนี้เดี๋ยว eventually เดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาหาเราอยู่ดีนั่นแหละนะครับเพราะมันมีประโยชน์ในตัวของมันเองนะครับ
อืม
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจ๊อบมากเลยครับก่อนจากกันเนี่ยคุณจ๊อบมีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
สุดท้ายแล้วนะครับ Blockchain เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ใกล้ตัวนะครับก็มีความ maturity ค่อนข้างสูงแล้วก็ในบริษัทต่างๆเนี่ยหยิบเอามาประยุกต์ใช้นะครับเช่นเดียวกับการสร้าง microservice ที่มี component ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก message queue นะครับระบบ caching ระบบ database แบบ distributed database นะครับ Blockchain ก็จะเป็นอีกหนึ่ง component ที่มีความจำเป็นในการสร้าง enterprise stack นะครับผม
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าวันนี้เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี Blockchain มากขึ้นรู้ว่า Blockchain คืออะไรแล้วเนี่ยอย่าลืมช่วยกันคิด use case ด้วยจะได้มีคนนำเอาเทคโนโลยีมาใช้กันเยอะมากๆนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณจ๊อบที่ให้ความรู้พวกเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Tech Monday Tech Transformation Tomorrow.